น้องเกลเล่นสงกรานต์ก่อนใคร ใส่เสื้อคอกระเช้า น่ารักแถมไหว้สวย สดใสกว่าใครจริงๆสำหรับน้องเกลลูกสาวคนเล็กของชมพู่อารยากับพ่อน็อตวิศรุตเรียกว่ามีอะไรมาให้พี่ๆได้ยิ้มตามน้องเกลกันตลอดจริงๆและคลิปน่ารักน่ารักล่าสุดที่เห็นในอินสตาแกรมเมื่อน้องเกลที่มาในชุดไทยใส่เสื้อคอกระเช้าสีเหลืองเปิดคลิปมาก็ยกมือไหว้สวยเลยและงานนี้น้องเกลก็มาเล่นน้ำสงกรานต์ก่อนใครเอ็นดูความวิ่งไล่ฉีดน้ำทุกคนในสตูดิโอรายการสามแซ่บดูสนุกกันมากและความน่ารักของน้องเกลที่พี่ๆเห็นแล้วเป็นต้องเข้ามาคอมเมนต์เช่นเกลมีพระพี่เลี้ยงเยอะมากลูกตัวแม่ซอฟต์พาวเวอร์ไทยแลนด์หญิงไทยว่ายงามเกลนางสงกรานต์ที่น่ารักสุดๆน้องเกลเปิดงานสงกรานต์ก่อนใครสดใสอะไรเบอร์นี้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ